โอ้โหนั่งท่าทาย แนมมาถึงรถนึกว่าเขียดตาปาดนี่มันกบชัดๆนี่ ฮุบ มันเกินไปแล้ว ท้าทายเกินไป เรียบร้อย สองแต้มแล้วกบ <laughs> อหย่าง มือขี่ม้าไม่กระมานแต่ละเนาะพี่น้องเลย ฝนตกเศร้าหาไตเขียดไตกบครับผม พอดีอยู่ได้กินนะพี่น้องนะ ขอดูกันต่อไปครับผม ถ้าเขียดนี่เท้าถ้าเขาแนมไปถ้าเขาส่องไฟไปนี่มันสิลบไฟเขาปั๊บ นิดนึงครับผม แต่ตัวนี้บ่ลบเลย โอ้ นี่มันอึ่งหมักยางตัวนี้ อึ่งหมักยางหรืออึ่งเผา โอ้ตัวใหญ่เลยครับนี่ นี่เถอะ โอ้ มึนๆมา มึนๆอ่ะ อึ่งย่าง มันห้องในกระสั่งผมเลยครับผมพี่น้อง มึงบรรยากาศตอนฝนตกแล้วนะครับผม พายุฤดูร้อน หายแต่เขียดตะโมครับผมฟุกๆกระไดกบได้ไปสองโต้เสยขี่รถมา ไอ้ยะ มันคือตากบไงพี่น้องเอ้ย ตัวหมดอุ้ยกบกบอีหลีพี่น้อง กบอีหลีกบอีหลี โอ้โหบักไงเลยพี่น้องเอ้ย ออกจากไงที่นี่ นั่น เมียบ เมียบแล้วครับเมียบแล้ว โอ้ย จะไปไหนรอดลงกระชังสี สามแต้มแล้วครับพี่น้องเอ้ยกบออกจากไงเสย อุ้ย ไอ้ยะ อืมหมานหมานหมานครับผมพี่น้องมื้อนี้ ไอ้ยะ พายุเขาก็ดีจริงๆแล้วครับได้กินกบไง บ่ต้องไปโศกไปหาหยังให้มัน เมื่อยนะ ไต่เอา ฝนตกมามัน ไงมันถึงหน้ามันก็แตกออก ไอ้ยา แจ๋ว ไม่ได้กบอย่างเดียวนะครับได้กระปูนำ โอ้โหนี่เลยครับกระปู เมื่อกี้มันออกมาเลยพี่น้อง กระปูไหม ออกมาพอทันมันเอานี่ ทันอยู่ครับนี่ กระปูนานี่แสบเด้อพี่น้องเด้อนี่ ได้แล้วครับ ทั้งกบทั้งกระปูนานี่ ฝนตกน้ำท่วมหูกระปูออกครับผม เมื่อกี้ผมกระไต่แต่กบอยู่มา เอาเห็นกระปูเอากระปูละบานี่ โอ้ พายของลงทงก็ได้กินนะครับผมนานี่พี่น้องลุ้นกันครับ จังกึ่งเลย นี่ตัวหนึ่งครับผมมุดลงไปแล้ว ลงไปแล้วโอ้ย เอาบ่ทันเมื่อกี้ พี่น้องเอ้ยเนี่ย ลงหูลึกสำนะ เนี่ยได้ปะ กระปูกระปูกระปูนานี่แสบครับผมพี่น้อง โอ้ยบ่ได้บ่ได้หูนี่ อืม นั่นนั่นนั่นก็นึง ต้องให้ไวครับผมนี่ต้องให้ไว นี่ กระสันมันลงหูกระสันมันลงหูเออนี่นี่ตัวหนึ่งเอออุ้ยกระปุกกันมือ เออ นี่ เอา มาทั้งกบทั้งกระปูเราเมื่อนี่ <laughs> นะครับผมพี่น้องครับผมพ่อใหญ่แล้วก็ไต่ทั้งคนครับผม มาเด้อพ่อใหญ่เอ้ยครับพี่ <laughs> กระปูกัดมือ ตากบอุ้ยพี่น้องกบใหญ่พี่น้อง นี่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 เห็นปะ เห็นปะครับผม อืม อืม <laughs> หมานนี่มือนี่หมานคักผมพี่น้องเอ้ย อือ จังกึ่งเลย น้ำท่วมไงมันทีนี่ กระปูกับพ่อกระไดพ่อกระปูครับผม กบกระไดพ่อกบบาดนี่ เห็นติตาอึงลืงอยู่พี่น้องเอ้ยมึงทีละเหลืองอุยหุย น้ำท่วมไงมันครับผม กบก็ออกน้ำท่วมหูกระปูก็ ไตครับผมพี่น้องเอ้ย โอ้นะครับผม มือนี้สายเดียวครับ อือ เอาลงกับช่างก่อน เอากบสิกิโต้ละบาด จังกึ่งเลยพี่น้องเอ้ย บ่พอแล้วครับผมพี่น้องครับ สงสัยดึกแล้วเขาหู้แล้วกระปูก็ได้ เขาหู้เป็นอยู่บ่กระปูก็ได้นี่บ่มีบ่โซนนี่ เช้านี้ก็หมานะครับกบสีโตพี่น้องเอ้ยจังกึ่งเลย นี่นะครับ ฝนตกน้ำท่วม หูกระปูออกมัน ฝนตกน้ำท่วมหู กระปูออกไต ฝนตกน้ำท่วมไงกบมันก็ออกครับผมพี่น้องครับนานี่ เดี๋ยวไปชมผลลัพธ์กันอยู่บ้านครับผม พอละ ดึกละ เดี๋ยวไปหับเมียก่อน เดี๋ยวไปชมผลงานกันครับผม อันนี้คลิป สั้นๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เอาลง YouTube ดอก มัน เดี๋ยวได้ให้มึงขาวๆก่อน กบเต็นออกก็แห้งแล้วเนาะ คุณน่าเห็นเนาะ ทั้งกบทั้งกระปูพี่น้อง กบกับเหลืองอุ้ยหุยออกจากไง่ใหม่ๆเลยนี่ น้ำท่วมไง่มันเดี๋ยวเดี๋ยวกระปูไตออกเอาเอา เอา เอาครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปเทให้พี่น้องเมืองอยู่เฮือนครับนั่นนั่นนั่นกบ เหลืองหุยเลย นี่คือผลลัพธ์ครับผม กบเหลืองแบบนี้กบออกจากง่ายเลยพี่น้องเด้อนี่ มีแต่บิ๊กๆเลยเขียดเขียดก็ได้แน่เยอะบ่ได้ร้ายครับผม กระปูก็ได้เกือบนึง ปิดไว้ก่อน กระปูครับผม เดี๋ยวขังไว้ในนี้ละเอาน้ำใส่จังหน่อย โอเคหมานถือว่าหมานครับมึงหมานยังจังเลยหมานหมาน กบไงบ่แคะเลยถือฝนไหมพี่น้องเอ้ย เหลืองหุยหุย จังกึ่งหมานหมานครับเพื่อน